สวัสดีครับแฟน เอฟ ซี ผู้หน้าผู้รู้ผู้ลุยสุขุสุคนเด้อ นี่ปู่ฤาษีอินดำ โดนๆเที่ยจะได้มา ออกรายการ YouTube ให้กับพี่กับน้องกันได้เบิ่งเนาะจากช่องแม่ไรพารวยว่าซั่น ได้มีโอกาสมาถ่ายทำให้ เรียกว่า หวยฮานอยมื้อนี้ตัวได้ปู่โทรมาถามปู่หลายหลายปู่เลยว่าโอ้ยลูกหล่ะ ปู่ก็บอกได้อยู่ดอกแต่ว่า ให้แต่เป็นเพียงแนวทางที่ซื้อเนาะลูกหลานเนาะ ปู่คิดฮอดแฟน เอฟ ซี ลูกหลานสุขุสุคนเด้อลูกหลานเด้อ คิดฮอดแฮงแฮงลูกหลาน ช่วงนี้เข้าพรรษาปู่ก็บ่ใครได้ไปไสดอก ได้นั่งไหว้พระ บำเพ็ญเพียรอยู่ สำนักนี่แหละ ปู่คิดฮอดลูกหลานเอฟแฟน เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อลูกหลานเด้อ ให้พวกเจ้าอยู่ดีมีแฮงมีเงินมีทองใช้ ให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อก่อนคำปู่ ความเจ็บจะได้ความไข้ก็จะมี มื้อนี้ฮานอยมัดรวม ปู่ก็ เอาฮานอยมาให้ลูกให้หลานพอได้ซื้อ ธูปซื้อเทียนพอได้ซื้อแก้วปลาทูเนาะลูกหลานเนาะอันนี้ปู่ให้เป็นแต่เพียงแนวทางให้ลูกให้หลานเพราะว่าเขาพรรษาปู่ก็ สิไล่ออกดูก็บ่ได้เนาะถ้าว่างๆมีโอกาส สมองปลอดโปร่งปู่ก็ได้ไล่ให้ สำหรับมื้อนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยทั้งสี่ฮานอยแล้วลูกหลานมื้อนี้ ออกจากปู่ฤาษีอินดำเนาะก็มีนี่ฮานอยมื้อแลงเด้อ เจ็ดสองสี่ หกสอง ศูนย์สอง หกสาม ห้าสาม เจ็ดสี่ สองสี่ ให้ลูกให้หลานแคปหน้าจอไปเด้อลูกหลานเด้อแคปหน้าจอไปลูกหลานคันมักเฮาก็จะค่อยเฮาก็จังค่อยเสี่ยงดวงเบิ่งลูกหลานคันผู้ใดบ่มักเฮาก็เลี่ยนผ่าน เลี่ยนผ่าน เขามาเบิ่งซื่อๆปู่ก็ดีใจลูกหลานบ่ซื้อปู่ก็ดีใจเด้อลูกหลานเด้อคันมักค่อยซื้อคันบ่มักเฮาก็เลี่ยนผ่านไปลูกหลาน ซื้อไว้ในใจก็ได้เพิ่นว่า <laughs> เอานี่แคปหน้าจอไว้เด้ออันนี้คือหวยฮานอย หวยฮานอยมื้อแลงนี่ล่ะทั้งสี่ฮานอยแล้วลูกหลาน เอาบัดนี้มา เบิ่งมาฟังหวยทางประเทศลาวบัดนี้ หวยลาวพัฒนาวันนี้เด้อ โดนๆที่งวดว่าหันหวยลาวพัฒนาปู่ให้เจ็ดหกสาม ถึกสองตัวมันบ่เข้าสามตัวแม่นลูกหลาปู่ให้เจ็ดหกสามนี่ซื่อนี่ล่ะ ให้สามตัวซื่อ สำหรับหวยลาวพัฒนา ขอกราบขอบคุณขอบคุณสำหรับแฟน เอฟ ซี ปู่ฤาษีอินดำสุผู้สุคนเด้อลูกหลาเด้อทั้งอยู่ในประเทศนอกทั้งอยู่ใน ประเทศเฮานี่ล่ะ ปู่บ่มีหยังหลายสิมอบให้กับลูกกับหลานนอกจากคุณงามความดี ปู่ก็ขออวยพรให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลามีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีแก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาดเด้อก่อนคำปู่ อันนี้หวยลาวปู่สิให้เป็นเพียงแนวทางเด้อลูกหลาเด้อ หวยลาววันนี้สำหรับวันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขก็มีอยู่แค่นี้ลูกหลา ห้าสี่สอง หกสี่สอง แคปหน้าจอไปเด้อ หกสอง เจ็ดสี่ ห้าสาม แล้วก็สี่สองโดยเฉพาะ วันที่เจ็ดสิงหาคมหวยลาวพัฒนาวันนี้ปู่วงกลมไว้ให้แล้วก็คือหกสองกับสี่สองลูกหลา อันเจ็ดสี่กับห้าสามก็คือตัวกันมันซื้อลูกหลาเด้อ สำหรับมื้อนี้เอาให้ลูกหลานพี่น้องแฟน เอฟ ซี ของปู่แคปหน้าจอไว้เด้อลูกหลาเด้อ ขอโทษหลายๆสำหรับผู้ใดบ่มักเลขบ่มักหวยบ่มักเบอร์เด้อลูกหลา ก็เลี่ยนผ่านสำหรับผู้ใดมัก ก็จังค่อยลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะลูกหลานเนาะธรรมดาของมื้อนี้แนวของบ่มีหักจักสิออกจักสิถูกหรือบ่ถูกปู่กะบ่รับ กล้ารับรองห้องโตแต่ว่าปู่กะ ค่อนข้างที่สิมั่นใจดอกมื้อนี้หวยลาวกับหวยฮานอยมื้อนี้ คันลูกหลานก็ซื้อคันลูกหลานเสี่ยงดวงเบิ่ง ก็พอสิได้ค่าให้ลูกให้หลาน ไปโรงร่ำโรงเรียนพอสิได้ให้ลูกให้หลานยามเวลาขออยู่ดอก สำหรับมื้อนี้ขอฝากช่องแม่ไรพารวยเด้อให้พี่น้องกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แม่ไรนำแน่ยังเป็นช่องน้อยๆอยู่ดอกเรามาถ่ายทอดมื้อนี้ถ่ายทำออกอากาศมื้อนี้ ก็ให้ลูกให้หลานเด้อจังไดก็ได้ ก็ เบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟัง มักก็จังค่อยซื้อเนาะพี่น้องเนาะบ่มักเขาก็เลี่ยนผ่านสำหรับหวยลาววันนี้ ห้าสี่สอง หกสี่สอง หกสอง เจ็ดสี่ ห้าสาม แล้วก็สี่สองโดยเฉพาะที่ปูวงกลมไว้นี่ก็คือหกสองและสี่สอง แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อ เอามันนี่มาทวน มาทวนหวยฮานอยก่อนเนาะ หวยฮานอยย่านพี่น้องลืม กายพี่น้องผู้จดท่านก็มีผู้จดท่าน กับกับบ่มีนะ หวยฮานอยวันนี้เจ็ดสิงหาคมทั้งสี่ฮานอย แคปหน้าจอไว้ก็มีเจ็ดสองสี่ หกสอง ศูนย์สอง หกสาม ห้าสาม เจ็ดสี่สองสี่ ทั้งสี่ฮานอยล่ะพี่น้อง เอาพ่อหอมปากหอมคอมื้อนี้ปู่กะได้มาออกอากาศไลฟ์สดให้กับลูกกับหลานกับแฟน เอฟ ซี กันได้เบิ่งเนาะสำหรับมื้อนี้โชคดีเป็นของลูกของหลาน มื้ออื่นพบพ้อกับปู่ใหม่เนาะปู่ก็สิไล่ให้ลูกให้หลานพอได้เบิ่งพอได้แย่งดอกโดนแล้วปู่บ่ได้ไลฟ์สดฮานอยแล้วก็หวยลาวให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง สำหรับมื้อนี้ให้ลูก
มันจะได้หกนาทีหนึ่ง
ให้ลูกให้หลานเด้อ เฮ็ดหยังก็ตามสร้างอยู่ในดินดุลพิจารณาวิจารณญาณให้ลูกให้หลานกันได้รับชมรับฟัง เฮ็ดหยังก็ตามสั่งให้ลูกหลานพากันคิดคักๆแล้วก็เบิ่งดีๆ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมและใช้วิจารณญาณในการดู ให้ลูกหลานเบิ่งมื้อนี้เด้อสำหรับหวยฮานอยมื้อนี้กับหวยลาวปู่ก็ให้ลูกให้หลานเบิ่งแล้ว สำหรับมื้อนี้ก็ ลูกหลานผู้รับชมรับฟังอยู่ทางประเทศนอกแล้วก็อยู่ในประเทศ ถ้าฟังแล้วๆก็ คิดซะก่อนค่อยซื้อหรือซื้อซะก่อนค่อยคิดหรือจังใดก็แล้วแต่ลูกแต่หลานเอาเอาจ้อๆแข็งๆคือหมกฮวกแล้วมื้อนี้ให้ลูกให้หลานก็ได้รับชมรับฟังเนาะสำหรับมื้อนี้ปู่ฤาษีอินดำกับช่องแม่ไรพารวย ขอให้พี่น้องจงมีความสุขความเจริญ แก้วแหวนเงินทองหลั่งไหลมาเทมาจะได้ขาดให้มีโชคมีลาภไผเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมื้อนี้ ให้มีโชคสุขสุขคน หวยฮานอยมื้อนี้รูดสองกับรูดสี่ หวยลาวมื้อนี้รูดสองกับรูดสี่ให้ลูกหลาน สุขุสุคนจงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเด้อลูกหลานมีโชคมีชัย ถือหวยรวยเบอร์ อายุมั่นขวัญยืนสู้ขู่สุคนสำหรับมื้อนี้ปู่ฤาษีนั่นขอกล่าวคำว่า สวัสดีเด้อลูกหลานให้อยู่ดีมีแรงจ้า ถูกมื้ออื่นพ้อกันใหม่เนาะ
ค่ะ อันนั้นก็เป็นเพียงแนวทางของฮานอยรวมมัดของปู่ฤาษีอินดำค่ะ ของมื้อนี้วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะอ่าแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ อ่าปู่ฤาษีให้เจ็ดสองสี่หกสองหกสามเจ็ดสี่ ศูนย์สองห้าสามสองสี่อันนี้สำหรับฮานอยรวมมัดค่ะ ให้แฟน เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้ออาที่ผ่านมาลาวแตกค่ะ ของปู่ฤาษีอินดำให้เจ็ดหกสามและสองสี่เข่าเข่าเข่าสามหกหกสามเด้อค่ะเด้อ อันนี้หวยลาวพัฒนา เย็นนี้หวยลาวพัฒนาค่ะ ของปู่ฤาษีอินดำ ห้าสี่สองหกสี่สองหกสองเจ็ดสี่ห้าสามแล้วก็สี่สองวงกลมไว้กับหกสองสี่สองเด้อค่ะเด้อ อาแคปหน้าจอไว้ลาวพัฒนาเย็นนี้ค่ะสองทุ่มครึ่งค่ะ อ่าจังใดก็ให้แฟน เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสุขูสุคน ผู้ใดสงสัยก็โทรหาแม่ไร่ได้ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หก แปด เก้า เจ็ด ค่ะ อย่าเข้าไล่กลุ่มน้ำแม่ไร่ก็ อาทักมากค่ะแม่ไร่จะดึงเข้ากลุ่มน้ำเด้อ อ่าท้ายคลิปนี้ก็ขอให้แฟน อ่า รวยเงินรวยทอง มีเงินมีคำกันสุขูสุคน อ่าพ่อกับคลิป ไม่ไม่ไล่เป็นมืออื่นค่ะฮานอยรวมมัด แม่ไร่จะจะอ่าถ่ายคลิปให้ซุมือค่ะสำหรับสายฮานอยเด้อค่ะเด้อสำหรับรัฐบาลไทยอ่าใกล้มือแม่ไร่จะสรุปรัฐบาลไทยให้แฟน เอฟ ซี เบิ่งค่ะ เอา บัดนี้ก็ ขอลาวิธีสำนีเด้อค่ะพี่น้องให้โชคโชคมันหมานกันสุขูสุคน สวัสดีค่ะ